พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพัมพัมพะรำพัมพามพัมพามพัม พัมพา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 มพะรำพามพัมพัมพามพะรำพัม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 พะรำพัมพามพามพาม
สวัสดีครับทุกคนผมบิ๊กนะครับจาก BCK Channel ครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆทุกคนก็วันนี้นะฮะเนื่องจากวันนี้เป็นวันดีนะครับก็คือวันเกิดของผมเองก็ทั้งตัวผมแล้วก็ฝาแฝดผมนะครับก็คือบูมนะฮะที่เป็นฝาแฝดผมนะครับวันเนี้ยผมก็เลยจะมา กินเลี้ยงวันเกิดนะครับที่ไอคอนสยามนะซึ่ง ก็ไม่ได้กินร้านอาหารที่อยู่ในไอคอนนะครับผมเนี่ยจะล่องเรือนะครับเป็นเรือของ เมริเดียนกินอาหารของบนเรือเมริเดียนนะแล้วก็ล่องอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยานะซึ่งเราจะขึ้นท่าที่ ไอคอนสยามนะครับกินเนี่ยตอนช่วง2 ทุ่มตรงนะฮะตอนนี้ก็ประมาณ1 ทุ่มนะอีกประมาณ1 ชั่วโมงนะครับผมก็จะ ขึ้นเรือนะแต่ก่อนหน้าเนี่ยผมมาถึงใช่ไหมผมก็จะมาเอาบัตรนะครับซึ่งบัตรเนี่ยก็จะอยู่ตรงหนุมานสีขาวนะฮะเขาส่งมาใน SMS นะครับว่าหนุมานสีขาวนะครับแล้วผมก็เดินไปเอาบัตรเนาะแล้วก็รับบัตรมานะฮะ นี่ฮะวิธีมาเอาบัตรของผมนะเขาก็มีส่งมาเป็นแบบว่าในไลน์เนาะเขาบอกว่าให้มาดูที่ หนุมานสีขาวตัวใหญ่นะครับแล้วก็เข้าไปข้างในตรงนั้นเอง นะฮะก็ไปเอาบัตรเรือนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอขึ้นเรือฮะรอขึ้นเรือ โอเคฮะ ผมได้รับตั๋วมาแล้วครับนะฮะเป็น ตั๋วจองไว้ในนามชูเกียรตินะก็คือน้องชายฝาแฝดผมเองเป็นคนจองนะแต่ผมมารับแทนนะเพราะผมมาถึงก่อนนะฮะผมก็เดี๋ยวผมก็มารับที่นี่ฮะเนี่ยฮะ นะครับก็ผมนั่งเรือเมริเดียนนะครับ ก็รับที่ห้องนี้นะฮะซึ่งที่จริงแล้วก็ยังมีอีก หลายเรือนะอันนั้นก็เป็นอีกเรือหนึ่งขึ้นเรือตอน 1:45 นะฮะแต่เรือออกประมาณ2 ทุ่มนะเดี๋ยวรอไปดูกันนะครับว่าบรรยากาศของวันนี้จะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับแล้วก็ฝากคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ด้วยครับผมจะแปะไว้ตัวไอด้านซ้ายนะครับก็คือเป็นคลิปเมื่อตอนช่วงเช้าของวันเกิดผมนะก็คือผมไปบริจาคเลือดเนาะแล้วก็ช่วงเย็นเนี่ยผมก็เลยมาทานอาหารต่อนะครับก็ฝากด้วยนะครับคลิปแรกก็คือคลิปบริจาคเลือดนะครับแล้วก็มา กินอาหารต่อนะเดี๋ยวผมเนี่ยมากินเนี่ยก็จะมีครอบครัวผมนะครับแล้วก็มีพ่อแม่ด้วยนะฮะเดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าเป็นยังไง ทุกคนฮะเรือมาเทียบท่าแล้วฮะแล้วก็คนเยอะมากดูสิ นี่ฮะเรือมาเทียบท่าแล้วนะแล้วดูคนดิโอ้โหนี่คือคนรอขึ้นนะครับ เยอะมากว้าวแล้วก็ตอนนี้ฮะเขาก็มีพี่พนักงานเขายืนนะครับ ยืนต้อนรับอยู่นะเพราะตอนนี้เขากำลังเซตบันไดอยู่นะครับตอนนี้เขากำลังเอาบันไดต่อขึ้นต่อลงกันอยู่นะฮะเนี่ยฮะแล้วก็มีคนเริ่มเดินกันเข้าไปแล้วฮะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันว่าเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวผมใช้ตั๋วนะเดี๋ยวให้พี่เขา ว้าว ไปกัน นี่ครับโต๊ะของเรา S2 นะ มี โต๊ะให้แชมเปญด้วยนะครับ เนี่ยบนโต๊ะครับ มีถุงนะที่แบบคลุม ช้อนส้อมเรียบร้อยนะครับแล้วก็เนี่ยมีน้ำให้ด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจน้ำนี้น้ำอะไรนะเดี๋ยวลองชิมดู อันนี้เป็นน้ำพันนะก็อันนี้ครับส้มๆเหมือนกันน่าเดาว่าน่าเป็นน้ำส้มธรรมดา น้ำส้มธรรมดาครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือน้ำเปล่าคงไม่ต้องชิมให้ดูเนาะ โอเคฮะเขาให้เวลาตักอาหารแล้วฮะเดี๋ยวเราไปตักอาหารกันนะฮะนู่นนะฮะตรงโน้นก็ตักได้ทั้งบนและล่างนะผมอยู่ชั้นบนเนาะก็ตักได้ข้างบนก็ได้หรือข้างล่างก็ได้นะแต่ตอนนี้ก็เขาเปิดให้ตักอาหารก็คนน่าจะเยอะฮะค่อนข้างเยอะเลย ดูสิครับ โอ้โห โอเคเดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าอาหารเป็นยังไง เนี่ยฮะอาหารนะอันนี้เป็นแบบปลาสลัดนะ ว้าวแล้วก็อันนี้น่าจะเป็น มิโซะซุปครับอันนี้มิโซะซุป นะอันนี้เป็นพวกยำครับมีส้มตำกับ แมงกะพรุนนะฮะอันนี้ส้มตำนะ อันนี้ก็เป็นขนมหวานครับ อันนี้ก็ผลไม้ฮะ ว้าวอันนี้ก็เป็นบรรดาเค้กครับ แล้วก็โซนนี้เป็นโซนแบบข้าวนะครับแล้วก็ข้าวผัด แล้วก็มีแบบสปาเกตตี้ด้วย โอ้แล้วก็ บรรดาผักต่างๆนะทะเลผัดผงกะหรี่อันนี้เป็นทะเลผัดผงกะหรี่นะ ว้าวอันนี้หมูผัดพริกไทยดำ อันนี้ไก่ผัดเม็ดมะม่วงครับ แล้วก็มีผัดผักสีตาหายนะแล้วก็ ขนมจีนแกงเขียวหวานนะครับมันฝรั่งอบชีส ผัดไทยนะแล้วก็ตรงนี้น่าเป็นโซนที่ ฮอตฮิตที่สุดนะครับก็เป็นพวกแบบ อาหารญี่ปุ่นนะซูชิโรต่างๆนะปูอัดไส้กรอกอยู่ด้านโน้นแล้วก็ตรงนู้นเป็นแซลมอนนะครับ แล้วก็น้ำ นะฮะแล้วก็มีแบบข้างนอกเนี่ยเป็นช็อกโกแลตฟองดูตรงนี้เป็นช็อกโกแลตฟองดูนะ อันนี้ซุปต้มยำฮะซุปมีสองซุปนะมีมิโซะกับต้มยำนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเนี่ย จะตักอาหารกันนะ ผมจะได้แซลมอนมากเลยแต่ผมตักแซลมอนดีกว่า <laughs> ตอนนี้เรือออกแล้วนะเนี่ยฮะว้าวเดี๋ยวผมไปถ่ายหน้าเรือหน่อย <laughs> ตอนนี้ผมเดินมาหน้าเรือนะลมก็จะค่อนข้างแล้วลมก็จะไอ้นี่หน่อยนะโอ้ชิลมากเลย ผมก็จะมีเวลากินประมาณ2ชั่วโมงนะครับตอนนี้เรือออก2 ทุ่มนะก็กลับเข้าฝั่งก็ประมาณ4 ทุ่มนะก็เหมือนกินอาหารทั่วไปนะฮะ2 ชั่วโมงนะโอเคฮะเดี๋ยวผมไป enjoy กับอาหารก่อน นี่ฮะอาหารที่ผมตักมานะ มันก็จะแบบว่าอาจจะยำๆนิดนึงนะ ไม่ได้สวยมากนะเดี๋ยวผมชิมโชว์แซลมอน ก็ เนื้อไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่หนาแซลมอนของโปรดผมเลยถ้าใครติดตามช่องผมจะรู้นะฮะว่าของโปรดผมเลย สดนะสด เนื้อเด้งมากสดมาก ต่อไปนะ ผมจะชิมเป็นนี่ฮะข้าวผัด นะ โอเคเลย ผัดให้ได้นะฮะต่อไปผมจะชิมเป็น ทะเลผัดผงกะหรี่นะฮะ เยี่ยมเลย ต่อไปผมชิมเป็นหมูพริกไทยดำนะครับนี่หมูพริกไทยดำ กลิ่นพริกไทยดำฮึบมากครับ โอ้โหเย้เลย มาเย้ ต่อไปผมจะชิมเป็น วัด ก็ วัดธรรมดา ต่อไปผมชิมเป็น มันฝรั่งอบชีสนะครับ นัว อันนี้เป็นผัดผัก สี่สหายนะครับ ก็จะมีตั้งแต่บรอกโคลี่กะหล่ำเอ้ยผักกาด เห็ด นะครับ แล้วก็ แครอทนะฮะสี่สหาย เผ็ดหอม นี่ฮะวัดอรุณนะเราผ่านแล้ว เรากำลังจะผ่านนะครับผม ว้าวสวยเนาะ วัดโพครับ วัดโพยามค่ำคืน ที่มี ฤาษีดัดตนนะครับ แล้วก็พระนอนองค์ใหญ่ ครับมีนี่ด้วยก๋วยเตี๋ยวนะฮะ เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะ ว้าว เนี่ยฮะไม่รู้เห็นกันไหม ก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวน้ำตก แต่ผมสั่งเป็นเกาเหลานะ เกาเหลาหมู เขาก็ให้แบบแน่น ๆ เลยนะ เดี๋ยวลองชิมกันดูโอเคครับกินแล้วนะ หมูนิ่มมาก เอาฮะผมจะชิมเป็นหอยแมลงภู่นะครับ ตัวใหญ่มากนะ นี่ ชิมหอยแมลงภู่ สดมากนะแฮมน่าจะแฮมทั่วไป แฮมทั่วไป <laughs> ไม่กรอบ นุ่มดิ แล้วก็ชิมซีซ่าสลัดบ้างนะซีซ่าสลัด
ตอนพระราม8เนี่ยกับอนุสาวรีย์ง่าย
นี่สลัด
ว่า พลัง
ก็ สลัดทั่วไปนะแต่ก็ กินแล้วก็เพลินๆนี่ครับถึงสะพานพระราม8แล้วฮะเราก็ถึงเวลากลับเรือนะฮะตอนนี้ก็กำลังจะกลับเรือแล้วเรือกำลังหมุนหมุนหมุนกลับไปนะฮะแล้วเราก็จะวนกลับไปที่ไอคอนสยามอีกรอบหนึ่ง นะฮะตอนนี้เขากลับ เรือเรียบร้อยนะฮะก็วนกลับเข้าสะพานพระราม8อีกรอบหนึ่งนะฮะ หัวเรือ นะแล้วก็เหมือนเดิมครับตรงไปถึงไอคอนสยามนะตอนนี้ก็ประมาณ3 ทุ่มนะโอ้โหก็คือล่องมา1 ชั่วโมงพอดีนะครับแล้วก็กลับอีก1 ชั่วโมงก็2 ชั่วโมงพอดีเลยนะฮะก็ไอคอนสยาม ถึงท่าพอดีนะฮะ โอเค ก็ตอนนี้ก็1 ชั่วโมงนี้ผมว่าผมก็เริ่มอิ่มๆแล้วนะ ตอนแรกก็ดูเหมือนกับว่าน่าจะแป๊บๆนะแต่จริงๆก็ก็เริ่มอิ่มๆแล้วนะไม่รู้ว่าอิ่มบรรยากาศหรือเปล่านะ ขอบคุณครับ Happy birthday ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
Happy birthday to all
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Thank you so much for celebrating your birthday here at the Meridian Cruise.
อธิษฐานแล้วเปล่า
Again, we wish you all the best and more birthdays to come. Hope you guys enjoy the entirety of Top
ไม่มีอ่างเปาให้หรอ ไม่แกต้องหน้าขึ้นมาฉันแบบลงด้วย ไม่น่าจะ วัดระฆังครับวัดระฆัง
ของอะไรอ่ะ
ต่อไปครับ สตรอเบอรี่โยเกิร์ต เอเชียทีครับ ข้างหน้าฮะเห็นไหมฮะสัญลักษณ์เขาเลย ในการแบบว่า เป็นชิงช้าสวรรค์นะ สัญลักษณ์ของเอเชียทีคเลย เอเชียทีคครับ ตอนนี้เขากำลังกลับเรือแล้วนะฮะเอเชียทีค จุดกลับเรือนะครับ แล้วก็จะไปไอคอนแล้ว ก็ใกล้กลับแล้วครับผม นะใกล้หมดเวลาแล้ว โอเคฮะเรือเทียบท่าที่ไอคอนแล้วฮะก็2 ชั่วโมงเป๊ะๆเลยออก2 ทุ่มนะฮะแล้วก็ถึงก็4 ทุ่มตามเวลาที่เขาบอกเลยนะ ก็เนี่ยฮะ โอ้อิ่มมาก อิ่มมากนะฮะแล้วก็อร่อยมากด้วยนะ ก็โอเค เดี๋ยวผมขอขึ้นฝั่งแป๊บหนึ่งก่อนนะ ก็ตอนนี้ผมถึงบ้านแล้วนะฮะตอนแรกจะไปปิดคลิปที่ หน้าห้างไอคอนสยามนะ แต่ก็ตอนนั้นก็ออกมาใช่ไหมห้างมันก็ปิดแล้วนะครับ แล้วก็ไฟอะไรเขาก็เริ่มปิดกันหมดแล้วนะ ดังนั้นผมก็เลยกลับมาถึงบ้าน ผมก็เลยค่อยมาปิดคลิปนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนนะครับที่ดูคลิปวิดีโอผมมาจนจบนะฮะก็เป็นยังไงกันบ้างครับ กับบรรยากาศกับเรือ meridiancruise นะครับ ขึ้นที่ท่าไอคอนสยามนะฮะ ใครเคยไปกินบ้างนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ หรือว่าใครอยากจะตามไปนะ ก็คอมเมนต์บอกผมนิดนึงนะฮะ เราจะได้เป็นเพื่อนกันนะครับ ปรึกษากันได้ครับ ใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะฮะ ฝากกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ซึ่งเป็นคนทั้งถ่ายคลิปแล้วก็ตัดต่อคลิปวิดีโอด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ดูมาจนจบนะครับ ใครยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปที่ผมอัปโหลดลงทุกๆสัปดาห์นะครับผมคลิปวิดีโอต่อไปเนี่ยผมจะไปทำอะไรนะฮะจะไปทำอะไรใหม่ๆ เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ หรือว่าไป เที่ยวที่ไหนกินอะไรนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย Wow.